ทำไมผมกับเมียก็คือมาดามแพมเราไม่ทำคลิปแบบช่วยเหลือคนทำความดีเพื่อสังคม หรือพยายามแสดงออกถึงการทำคอนเทนต์เอาเงินไปแจกคนนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะว่าเราเองก็มีประสบการณ์ตรงแบบนี้เหมือนกัน ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับผมกับแพมเนี่ยเราเห็นเวลาที่อินฟลูท่านอื่นเนี่ยทำคลิปแบบช่วยเหลือคนแบบดนตรีอลังการซึ้งๆเพราะๆแล้วยอดไลค์มันดียอด engagement คอมเมนต์มันขึ้นไปอ่านคอมเมนต์ทุกคนก็แบบชื่นชมเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราควรจะทำคอนเทนต์แบบนี้บ้าง ซึ่งผมกับเมียก็ตกลงปรงใจกันนะครับว่าเราทำคอนเทนต์แบบช่วยเหลือคนแบบนี้บ้างดีกว่า และแน่นอนครับพอเราไปทำนะครับเราไปเหมาสินค้าแม่ค้ามาแจก เราเห็นแม่ค้าขายของตากแดดแล้วเราสงสารเราเห็นใจเราก็เลยไปช่วยเขาเหมาหมดเลยทั้งวันแล้วก็แจกเงิน หรือบางทีเราเห็นแบบคนที่เขาเดือดร้อนแล้วเราก็ยื่นมือเข้าไปช่วยแล้วเราก็ทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับสารภาพตรงๆเลยว่าตอนที่ทำใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างรู้สึกดีและ engagement ก็สูงด้วยคอมเมนต์ก็ได้รับชื่นชมมากมายสารทิศเลย ตอนแรกผมกับเมียก็คิดในใจว่าเราเจอแล้วเลยเนี่ยคอนเทนต์แบบนี้แหละที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถแจ้งเกิดได้ แจ้งเกิดอย่างเดียวไม่พอ เราได้รับเสียงชื่นชมจากคนดูและสังคมด้วยว่าเราเป็นคนดี พอทำไปได้สัก 2-3 ครั้ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์ตามมาเลยเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับก็คือในคอมเมนต์และใน inbox มีคนเข้าใจว่าเราเป็นคนจิตใจดีมากขึ้น และเข้ามาขอความช่วยเหลือมากขึ้นครับผมไม่รู้ว่าคนที่มาขอความช่วยเหลือเนี่ยเขาเป็นคนที่เดือดร้อนจริง ๆ หรือว่าเป็นที่คนแบบฉวยโอกาส แต่พอเราไม่ให้พอเราปฏิเสธ เมียผมก็เสียใจนะครับว่าอุ้ยทำไมเราก็พอจะช่วยเขาได้ทำไมเราไม่ช่วย แล้วบางทีพอเราปฏิเสธไปปุ๊บไอคนที่มาขอความช่วยเหลือเราเนี่ยก็มาด่าเราสองคนอีกว่าโอ้ยนักบุญใจปลอม ไม่เห็นจะใจดีอย่างที่เขาว่ากันเลยเอ้ากลายเป็นว่าเราถูกด่าเท่านั้นยังไม่พอนะครับเวลาผมกับเมียไปเดินตลาดอย่างเงี้ยแม่ค้าพ่อค้าก็จะแบบเดินเข้ามาจับแขนพาไปหน้าร้านช่วยเหมาพี่หน่อยสิเห็นไปเหมาร้านนู้นมาเนี่ยถ่ายคอนเทนต์เยอะแยะเลยช่วยเหมาป้าหน่อยนะป้าก็เดือดร้อนมีปัญหาที่จะต้องใช้เงินเหมือนกันป้าก็อยากจะกลับบ้านไปหาลูกหลานเร็วๆกลายเป็นว่าเอ้าเราได้ feedback คือคนมาขอความช่วยเหลือจากเรามากยิ่งขึ้นนะครับเท่านั้นยังไม่พอเวลาที่มีคอมเมนต์เนี่ยมาเชิดชูบูชาหรือว่าสรรเสริญผมกับเมียมากๆเป็นคนดีเป็นคนใจบุญเป็นแม่พระพ่อพระตอนแรกๆจิตใจฟูแต่ตอนหลังๆอ่ะเราเริ่มรู้สึกว่าคำชมเหล่านี้มันไม่ใช่ตัวตนของผมและของเมียจริงๆเพราะตัวตนจริงๆของผมกับของเมียเนี่ยคือพื้นฐานนะครับเราเป็นคนเห็นแก่ตัวเราไม่สนหรอกว่าคนอื่นจะเดือดร้อนยังไงเราสนและโฟกัสแค่ชีวิตผมกับเมียเท่านั้นพอผมสนใจความสุขแค่ของเมียเมียสนใจแค่ความสุขของผมของตัวเองแล้วก็ของลูกก็คือแมวๆทั้งหลายทั้ง30กว่าตัวเนี่ยแหละครับทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราทำคลิปทำความดีเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างยิ่งและทุกคนจะเข้าใจว่าอ๋อไอคนที่ชอบทำความดีแสดงว่าเป็นคนที่มีศาสนาห่อกายอยู่มันไม่ใช่ตัวเราเราไม่อยากเอาศาสนามาห่อกายเราเพื่อที่จะฟอกให้ตัวเราเป็นคนดีขาวสะอาดใสบริสุทธิ์เป็นเนื้อนาบุญที่ดีผมกับเมียก็เลยคุยกันนะครับว่าทำไปทำมาแล้วแบบมันเริ่มรู้สึกมันไม่ใช่เส้นทางของเราแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการคำยันเยินสนคำยันเยินเสริญคำยอเยินเสริญ คำสรรเสริญต่างๆเนี่ยก็ มันก็ไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆครับต่อไปเนี้ยเราจะไม่ทำคอนเทนต์ช่วยคนอะไรแบบนี้เด็ดขาดถ้ามีใครเดือดร้อนแล้วเมียผมอยากจะช่วยจริงๆมี2กรณีครับกรณีแรกคือทำแต่ไม่ออกสื่อเลยเพราะเวลาที่เราออกสื่อมันจะตามมาด้วยคนที่ขอยืมเงินและขอความช่วยเหลือจากเราไม่จบไม่สิ้นครับมันน่ารำคาญสำหรับผมกับเมียมากและอีกกรณีหนึ่งคือทำแต่ไม่ได้ทำมาในรูปแบบที่ว่ามาดามแพมเป็นคนดีนะผัวมาดามแพมเป็นคนดีนะแต่ทำในลักษณะที่ตลกหรือไม่ก็แสดงเจตนาชัดเจนเลยว่าคลิปนี้ทำเพื่อหาแสงจริงๆเช่นตอนที่เมียผมจะบริจาคน้ำท่วมให้กับมูลนิธิของพี่บุ๋มปนัดดาเนี่ยเมียผมก็ประกาศไปที่ Facebook Fanpage เลยว่าอยากช่วยเหลือสนับสนุนพี่บุ๋มปนัดดาต้องโอนเงินทางไหนยังไงทำให้ออกสื่อไม่ใช่เพราะว่าอยากจะเป็นคนดีอะไรเลยครับเพียงแต่กลัวเจอมิจฉาชีพแค่นั้นเลยเมียผมประกาศอย่างนั้นเพราะไม่อยากไปเสียรู้มิจฉาชีพครับกลัวมิจฉาชีพมันเอาเฟซปลอมมาทักนะครับก็เลยประกาศเลยดีกว่าส่วนการตอนที่พี่เอเนี่ยไปตัดผมการกุศลนะครับแล้วรายได้ทั้งหมดจากการตัดผมเนี่ยจะไปช่วยเหลือคนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเมียผมก็บริจาคไป10,000โดยแลกกับการที่เราไปทำคลิปตัดผมในงานแต่ในคลิปเนี่ยการบริจาคครับเป็นแค่2หรือ 3% ของคลิปเท่านั้นและเราไม่ใส่ดนตรีแบบซึ้งๆด้วยไม่ใส่ดนตรีแบบว่าสร้างแรงบันดาลใจด้วยถ้าคุณไปดูมันคือคลิปตลกเลยครับแซวเฮฮาด่าปาจิงโกะเล่นกันสนุกสนานเงินเป็นเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นเพราะเมียผมไม่อยากทำคอนเทนต์โฟกัสแบบนั้นเมียผมและผมไม่อยากให้คนอื่นเข้าใจว่าเราเป็นคนดีเราเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีเพราะความจริงแล้วเนื้อแท้เราแล้วเราไม่ใช่เลยครับผมกับเมียเราเป็นคนเห็นแก่ตัวครับแล้วก็นิสัยเนี่ยอีกนิดเดียวเรียกว่าชั่วช้าแล้วครับแต่ว่าถ้าเป็นแมวอย่างเงี้ยเมียผมเนี่ยก็จะเลือกเคสช่วยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ออกหน้าแล้วก็จะไม่ค่อยถ่ายคลิปสักเท่าไหร่เพราะเคสช่วยเหลือแมวเนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะมากและเราไม่สามารถช่วยเหลือทุกเคสได้และบางครั้งเราก็เจอเจ้าของแมวหัวหมอที่ไม่อยากจะเสียเงินรักษาแมวตัวเองนะครับก็เลยทำแมวตัวเองให้ดูอนาถาแล้วก็มาเล่ไหลของเงินบริจาคอย่างนี้ก็มีนะครับมาดามแพมเนี่ยก็เลยเป็นเหมือนกับนายทุนที่จ่ายเงินก้อนเล็กๆโดยมีพี่หน่อยวัชรินทร์นะครับเจ้าของเพจมาดามจรจัดเนี่ยเป็นคนลงแรงล้วนๆในการรักษาแมวนะครับในการพาแมวไปหาหมอไปรับไปส่งอะไรอย่างนี้นะครับและสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยทุกครั้งที่เมียผมเนี่ยใช้เงินบริจาคซึ่งเราไม่ได้อยากจะใช้คำว่าทำบุญเมียผมจะพูดเสมอเลยนะครับว่าเงินก้อนนี้ที่บริจาคมันไม่ใช่เงินของมาดามแพมมันไม่ใช่เงินของคุณวิทย์แต่มันคือเงินของคนดูทุกคนที่สละเวลามาดูเราจนทำให้เรามีรายได้จนทำให้เรามีลูกค้ามาจ้างเงินก้อนนี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของแพมกับคนดูซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเมียผมก็ขอบคุณคนดูทุกครั้งแล้วก็ไม่เคยเคลมว่าเป็นเงินของตัวเองไม่เคยเคลมว่าตัวเองเป็นคนใจดีใจบุญใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับเพราะเรารู้ดีว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาศาสนามาห่อตัวเมื่อนั้นเราตกอยู่ในความเสี่ยงครับเพราะเนื้อแท้เรามันไม่ใช่คนแบบนั้นเนื้อแท้เราเป็นคนที่แบบ นิสัยเสียครับนิสัยไม่ค่อยดีครับ และนี่แหละครับก็คือเหตุผลนะครับที่มาดามแพมกับผมเนี่ยเราเคยทำคอนเทนต์แบบช่วยคนช่วยเหลือสังคม และเราไม่ทำอีกแล้ว เพราะมันไม่ใช่ตัวตนของเราจริง ๆ ครับ และเราไม่สบายใจที่เราจะสร้างความเข้าใจผิดๆให้กับคนอื่นว่าเราเป็นคนดีครับ ไม่ผมกับเมียเราไม่ใช่คนดี เราเป็นคนที่แบบแค่อยากจะเฮฮาไปวันๆใช้ชีวิตแบบไม่ต้องอยู่บนความคาดหวังของใครก็เท่านั้นเองครับ